Nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ nibbānapaccayo hotu. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ sabbasattānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya nibbānāya. ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลพระนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย พร้อมทั้งบุรพชน บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เรายินดีในทาน การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ ซึ่งอาสวักขัย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน Nibbānapaccayo hotu. สาธุ ถวายภัตตาหารด้านข้างนี่เด้อ ยกไหวบ่น้อ แม่มีแต่คนหนุ่มๆ <laughs> อ้าว ซอยกันเอาเด้อ ส่วนข้าวสารน้ำดื่มค่อยถวายทางโน้น พระคุณเจ้าเมตตาไปรับ โอ้ จิตใจใฝ่บุญอีหลีเนาะ คันใจบ่ฮอดนี่มาบ่ฮอดเด้อ หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ถวายภัตตาหาร แล้วก็ถวายน้ำปานะทางโน้นเลยเด้อ เตรียมสาธุการพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ขึ้นนั่งเก้าอี้รับรองเลยเด้อนี่ ฝั่งนี้เด้อนี่ นั่งได้เลยนี่ นี่